จากเหตุการณ์เรือนำเที่ยวประสบอุบัติเหตุล่มกลางทะเลที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับเป็นความสูญเสียชีวิตนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครั้งใหญ่นำมาซึ่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างมหาศาล โดยเฉพาะภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยการท่องเที่ยวทางทะเลทั้งระบบ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาด้านความปลอดภัยในการคมนาคมทางน้ำรวมถึงการเยียวยาแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนภายใต้กรอบความร่วมมือระดับทวิภาคีระหว่างผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมการตรวจสอบแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนจึงได้หยิบยกเรื่องดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริงร่วมกับกรมเจ้าท่ากรมอุตุนิยมวิทยากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ซึ่งพบสภาพปัญหาที่สำคัญคือ ความขาดแคลนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญการกู้ภัยในสภาพคลื่นลมแรง ระบบควบคุมการจราจรทางทะเลเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเครื่องมือและอุปกรณ์ฉุกเฉินเช่นเครื่องชูชีพเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติความพร้อมของการออกเรือตลอดจนงบประมาณและการแจ้งเตือนภัย ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีข้อเสนอให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยให้เป็นมาตรฐานสากลและต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนพร้อมวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเลือกเกาะพะงันเป็นต้นแบบด้วยการจัดให้มีบันทึกข้อตกลงการบริหารจัดการท่าเทียบเรืออัจฉริยะภายใต้แนวคิด Marine Safety รวมทั้งได้มีการหารือร่วมกับกรมเจ้าท่าในการติดตั้งเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติบริเวณท่าเรือและในเรือโดยสาร นอกจากมาตรการในการป้องกันและแก้ไขแล้วมาตรการในการเตือนภัยเป็นมาตรฐานที่มีความสำคัญโดยระบบการแจ้งเตือนภัยนั้นต้องมีประสิทธิภาพและทันต่อเหตุการณ์ ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้จับมือกับกรมอุตุนิยมวิทยากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติร่วมกับโอเปอเรเตอร์ทั้งห้าเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้แก่ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move H แคท และ ที โอ ที โดยร่วมกันงดเว้นค่าธรรมเนียมการส่งข้อความแจ้งเตือนภัยเพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการแจ้งเตือนภัยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพรวดเร็วทันเหตุการณ์สร้างมาตรฐานใหม่ด้านความปลอดภัยให้ก้าวไปอีกขั้น และบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมมือกันสู่การยกระดับมาตรฐานการแจ้งเตือนภัย ด้วยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนไทย และนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก